สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองวันนี้พบกับครูชัยวัฒน์ครุฑบุญในสาระดนตรีในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าในเรื่ององค์ประกอบดนตรีในแต่ละวัฒนธรรมครับ ในเรื่องนี้นะครับองค์ประกอบดนตรีในแต่ละวัฒนธรรมเราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันบ้างมาดูกันนะครับในเรื่องที่หนึ่งคือองค์ประกอบของดนตรีพื้นบ้านสองลักษณะ ของดนตรีพื้นบ้านและสามองค์ประกอบของดนตรีในแต่ละวัฒนธรรมในภาคต่างๆก็มีภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ครับ อ่าครับก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน ครูมีภาพทั้งสี่ภาพนะครับมาให้นักเรียน ร่วมกันตอบคำถามนะครับว่าแต่ละภาพ เป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับคำถามของครูนะครับให้นักเรียนช่วยกันตอบนะครับคือหนึ่งนักเรียนรู้จักประเพณีในภาพหรือไม่ เป็นประเพณีอะไรบ้างอ่านะครับตอบแล้วไว้ในใจก่อนนะครับสองนะครับในแต่ละภาพนักเรียนเคยเข้าร่วมประเพณีในภาพหรือไม่หรือถ้านักเรียนเคยเข้าร่วมนะครับนักเรียนตอบครูหน่อยสิครับว่าเป็นประเพณีอะไรบ้าง ข้อสุดท้ายนะครับข้อที่สามในงานประเพณีที่นักเรียน เข้าร่วมครับมีการนำเครื่องดนตรีหรือวงดนตรีอะไรบ้างมาบรรเลงในงานมาดูกันนะครับในข้อแรกในหัวข้อ องค์ประกอบของดนตรีพื้นบ้านดนตรีพื้นบ้าน เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่นที่คิดค้นประดิษฐ์ขึ้นเพื่อ ให้คนในท้องถิ่นนั้นๆเกิดความสนุกสนานผ่อนคลายและยังเป็นการสร้างความสามัคคีของคนในท้องถิ่นนั้นอีกด้วย ดนตรีพื้นบ้านของไทยเราจะแบ่งออกเป็นสี่ภูมิภาคนะครับซึ่งในแต่ภูมิภาคเนี่ยจะมีลักษณะของวัฒนธรรมวิถีชีวิตคนในแต่ละภาคที่แตกต่างกันดังนั้นเราจึงควรศึกษาเกี่ยวกับองค์ประกอบของดนตรีพื้นบ้านเพื่อ ให้สามารถเข้าใจลักษณะของดนตรีในแต่ละท้องถิ่นนั้นๆได้ง่ายขึ้นด้วยครับเรามาดูองค์ประกอบดนตรีพื้นบ้านกันนะครับมีอะไรบ้าง หนึ่ง ประกอบด้วยจังหวะ สอง ทำนอง สาม การประสานเสียง สี่ สีสันของเสียง ห้า คีตลักษณ์ครับมาดูในข้อแรกนะครับในเรื่องของจังหวะ จังหวะมีลักษณะเป็นอย่างไรครับนักเรียน จังหวะ มีลักษณะความสั้นความยาวของเสียงประกอบอยู่ในส่วนต่างๆของบทเพลงทำให้บทเพลงแต่แต่ละบทเพลงมีจังหวะที่แตกต่างกัน ข้อที่สองทำนองทำนองมีลักษณะสูงต่ำหนักเบาของเสียงดนตรีในบทเพลงและการบรรเลงมีส่วนทำให้ผู้ฟังเข้าใจในบทเพลงนั้นๆได้ ข้อที่สามนะครับมาดูกันการประสานเสียงการประสานเสียง คือการนำโน้ตดนตรีมาเรียบเรียงประสานในรูปแบบต่างๆเช่นการประสานในรูปแบบคอร์ดหรือการประสานในรูปแบบขั้นคู่เสียงเพื่อให้เพลงนั้นๆเกิดความไพเราะขึ้นครับ ข้อที่สี่สีสันของเสียงสีสันของเสียงคือคุณลักษณะของ แหล่งกำเนิดเสียงทำให้เสียงร้องและเสียงบรรเลงมีลักษณะแตกต่างกันครับ และห้าคีตลักษณ์คืออะไรครับมาดูกัน คีตลักษณ์คือรูปแบบของเพลงเป็นการรวบรวมเอาจังหวะทำนองการประสานเสียงสีสันของเสียง มารวบรวมไปในทิศทางเดียวกันทำให้บทเพลงมีลักษณะรูปแบบต่างๆเช่นบทเพลง ในรูปแบบของ เอ บี เอ คืออะไรเรามาดูกันนะครับคือการร้องท่อน A ต่อด้วยท่อน B และกลับมาที่ท่อน A ครับอ่านะครับและเรามาดูกันในหัวข้อที่สองคืออะไรครับลักษณะของดนตรีพื้นบ้านลักษณะของดนตรีพื้นบ้าน ในแต่ละภูมิภาคจะมีความเรียบง่ายบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของท้องถิ่นนั้นๆเรามาดูกันนะครับลักษณะของดนตรีพื้นบ้านมีลักษณะเป็นอย่างไร ข้อที่หนึ่งนะครับมีท่วงทำนองเนื้อร้องหลากหลายไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัว มาดูข้อต่อไปครับข้อที่สองใช้ภาษาเนื้อร้องเข้าใจง่ายมีการบรรเลงดนตรีแบบตรงไปตรงมา ข้อที่สามเครื่องดนตรีที่ใช้จะประดิษฐ์จากวัสดุที่เกิดขึ้นในท้องท้องถิ่นนั้นครับ ข้อที่สี่จังหวะมีความเรียบง่ายชัดเจนและจังหวะ เด่นกว่าทำนอง ข้อที่ห้า ทำนองสั้นเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนวนไปวนมาครับอ่ะเป็นไงบ้างครับนักเรียนหลังจากที่เราเรียนกันมาแล้วในสองหัวข้อเดี๋ยวเรามาสรุปความรู้ความเข้าใจกันก่อนนะครับในข้อที่หนึ่ง องค์ประกอบของดนตรีพื้นบ้าน ดนตรีพื้นบ้านเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่น เพื่อสร้างความสนุกสนานผ่อนคลายหลังจากการทำงาน ครับนอกจากนั้นดนตรีพื้นบ้านยังแตกต่างกันไปตามวัฒนธรรมของคนในแต่ละภาคแต่ก็ยังมีองค์ประกอบที่เหมือนกันคือในเรื่องของจังหวะ ทำนองการประสานเสียงสีสันและคีตลักษณ์ ข้อที่สองนะครับลักษณะของดนตรีพื้นบ้านลักษณะของดนตรีพื้นบ้านจะบ่งบอกเอกลักษณ์ของคนในท้องถิ่นนั้นๆคือมีทำนองสั้น เข้าใจง่าย เนื้อร้องมีความหลากหลายใช้ภาษาถิ่นที่เข้าใจง่ายเครื่องดนตรียังประดิษฐ์จากวัสดุในท้องถิ่นนั้นๆด้วยครับ อ่าครับเรามาดูกันในหัวข้อที่สามคือในเรื่องขององค์ประกอบของดนตรีในแต่ละวัฒนธรรมของไทยกันนะครับ วัฒนธรรมเป็นสิ่งที่ทำให้เจริญงอกงามในแก่หมู่คณะ สืบทอดกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเช่นวัฒนธรรมการไหว้ วัฒนธรรมในด้านอาหารครับ วัฒนธรรมของไทยในแต่ละภูมิภาคจะมีลักษณะแตกต่างกันไปตามวิถีชีวิตของคนความเป็นอยู่ของคนในแต่ละท้องถิ่นและวัฒนธรรมยังเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงลักษณะทางดนตรีแต่ละท้องถิ่นนั้นๆอีกด้วยเรามาดูกันนะครับดนตรีพื้นบ้านของไทยเราแบ่งออกเป็นสี่ภูมิภาคได้แก่ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้นะครับภาคเหนือนะครับเรามาดูลักษณะองค์ประกอบดนตรีพื้นบ้านภาคเหนือกันครับ ในเรื่องของจังหวะส่วนใหญ่ดนตรีภาคเหนือจะมีลักษณะที่ช้าอ่อนหวานแต่ในบางครั้งก็จะมีจังหวะที่ฮึกเหิมฮึกคักเช่นการบรรเลงวงกองแอวประกอบการแสดงฟ้อนเล็บก็จะมีจังหวะช้าใช่ไหมครับหรือการบรรเลงประกอบวงมองเซิงประกอบการแสดงฟ้อนดาบก็จะมีจังหวะที่คึกคักในข้อที่สองนะครับองค์ประกอบในเรื่องของทำนองดนตรีพื้นบ้านภาคเหนือจะมีลักษณะที่บรรเลงไปเรื่อยๆทำให้ผู้ฟังรู้สึกผ่อนคลายมีความสั้นยาวของเสียงที่สม่ำเสมอเมื่อใกล้จบอาจจะมีการเร่งจังหวะขึ้นนิดหน่อยนะครับและค่อยๆทอดลงจนจบเพลงครับ ข้อที่สามการประสานเสียงมีการประสานเสียงที่เหมาะสมทั้งในเสียงของดนตรีเสียงของการขับร้องที่เป็นภาษาเหนือครับข้อที่สี่สีสันของเสียงมีสำเนียง เนิบช้าไพเราะอ่อนหวานเหมาะสมกับเสียงดนตรีที่บรรเลงและข้อสุดท้ายนะครับคีตลักษณ์ คือบทเพลงภาคเหนือเนี่ยจะมีความไพเราะอ่อนหวานนุ่มนวลเป็นเอกลักษณ์ของดนตรีภาคเหนือเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าลักษณะของดนตรีพื้นบ้านภาคเหนือนะครับอย่างภาพที่นักเรียนเห็นด้านล่างครับภาพแรกคือการ บรรเลงนะครับวงกองแอลและภาพที่สองนะครับคือการบรรเลงวงมองเซิงครับอ่าเป็นไงบ้างครับนักเรียนหลังจากที่เราได้เรียนเกี่ยวกับลักษณะองค์ประกอบของดนตรีพื้นบ้านภาคเหนือไปแล้วนะครับครูยังมีกิจกรรมนะครับคิดวิเคราะห์มาให้นักเรียนช่วยกันตอบคำถามใครตอบได้ยกมือเลยนะครับ คำถามของครูคือ ดนตรีพื้นบ้านภาคเหนือมีลักษณะเป็นอย่างไรอ่าครูให้เวลาสิบวินาที อ่าหมดเวลาแล้วนะครับมาดูการแนวคำตอบของครูคือดนตรีพื้นบ้านภาคเหนือจะมีลักษณะที่เนิบช้า อ่อนหวานมีการขับร้องเป็นภาษาเหนือมีสำเนียงเนิบช้าบทเพลงมีความไพเราะและนุ่มนวลครับเป็นไงบ้างครับเราได้รู้จักดนตรีภาคเหนือไปแล้วนะครับนักเรียนจะเห็นได้ว่าภาคเหนือนะครับดนตรีจะมีลักษณะเนิบช้าอ่อนหวานมีการขับร้องที่เป็นภาษาเหนือมีสำเนียงเนิบช้านะครับบทเพลงมีความไพเราะและนุ่มนวลเลยครับอ่ะมาดูในข้อที่สองกันนะครับคือในเรื่องของดนตรีพื้นบ้านภาคกลางครับจะบอกว่าในอดีต ประชากรส่วนใหญ่นะครับของภาคกลางเราจะทำอาชีพเกษตรกรรมเช่นการทำไร่ทำนามีการผสมผสานกันระหว่างวัฒนธรรมราษฎร์และวัฒนธรรมของหลวงนะครับมาดูลักษณะองค์ประกอบของดนตรีพื้นบ้านภาคกลางกันนะครับในเรื่องของจังหวะจังหวะจะมีความสนุกสนานมีความผ่อนคลายรื่นเริงแต่ในบางครั้งก็อาจจะมีจังหวะช้าเช่นการบรรเลงวงกลองยาวก็จะมีความสนุกสนานใช่ไหมครับส่วนมากนักเรียนพบวงกลองยาวได้ตามงานอะไรบ้างครับอ่าตามงานแห่ต่างๆใช่ไหมครับหรือนะครับการบรรเลงวงปี่พาทย์นางหงส์ในงานศพก็จะมีจังหวะช้าโศกเศร้าครับเพื่อให้สอดคล้องกับงานนั้นๆในส่วนของทำนองครับทำนองก็จะมีความหลากหลายเพราะมีการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมราษฎร์และวัฒนธรรมของหลวง การประสานเสียงมีการขับร้องที่เหมาะสมทั้งการในขับร้องในวงดนตรีไทยและการบรรเลงนะครับในวงดนตรีไทยนะครับสีสันของเสียง มีการเอื้อนเสียงสูงเสียงต่ำมีการสัมผัสคำของบทร้องอย่างชัดเจนและมีความไพเราะ และข้อสุดท้ายนะครับคีตลักษณ์ดนตรีพื้นบ้านจะมีลักษณะความหลากหลายทำให้ผู้ฟังมีความสุขสนุกสนานเมื่อได้รับฟังและรับชมครับหลังจากที่เราได้เรียนรู้ลักษณะ องค์ประกอบของดนตรีพื้นบ้านภาคกลางไปแล้ว ครูได้มีกิจกรรมคิดวิเคราะห์มาให้นักเรียนร่วมกันตอบคำถามมาดูกันนะครับคำถามของครูคืออะไรนะครับดนตรีพื้นบ้านภาคกลางมีลักษณะ เด่นอย่างไร อ่าหมดเวลา นักเรียนที่เก่งของครูน่าจะตอบได้อยู่แล้วใช่ไหมครับอ่ามาดูกันนะครับแนวคำตอบของครูคือดนตรีพื้นบ้านภาคกลางมีลักษณะที่จังหวะสนุกสนานลื่นเริงแต่บางครั้งก็มีการบรรเลงจังหวะช้าเศร้ามีทำนองที่หลากหลายมีการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมของราษฎร์และวัฒนธรรมของหลวงครับอ่าเป็นไงบ้างครับดนตรีพื้นบ้านภาคกลางของเรานะครับนักเรียนจะเห็นได้ว่า ดนตรีพื้นบ้านภาคกลางจะมีจังหวะสนุกสนานลื่นเริงบางครั้งก็จะมีจังหวะที่ช้าเศร้ามีทำนองที่หลากหลายผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมของราชและวัฒนธรรมของหลวงครับเป็นไงบ้างครับหลังจากที่เราได้เรียนรู้องค์ประกอบ ดนตรีพื้นบ้านภาคเหนือและภาคกลางไปแล้ววันนี้ครูมีกิจกรรมนะครับมาให้นักเรียนวิเคราะห์นะครับเปรียบเทียบ ดนตรีพื้นบ้านภาคเหนือและภาคกลางว่ามีความเหมือนและแตกต่างกันอย่างไรลงในแผนภาพครับ ครูจะให้เวลานักเรียนสามสิบวินาทีแล้วกันนะครับในการตอบคำถามนะครับร่วมกัน กับเพื่อนในชั้นเรียนครับ อ่าหมดเวลานะครับมาดูกันนะครับที่นักเรียนคิดไว้นะครับเหมือนกับครูหรือเปล่าครับมาดูในส่วนของดนตรีพื้นบ้านภาคเหนือกันนะครับฝั่งซ้ายเป็นไงบ้างครับ คำตอบเหมือนกับนักเรียนหรือเปล่าเอ่ย อ่าครับและมาดูนะครับดนตรีพื้นบ้าน ภาคกลางกันนะครับในส่วนที่แตกต่างเหมือนกันไหม อ่านะครับและเรามาดูในสิ่งที่เหมือนกันของดนตรีพื้นบ้านภาคเหนือและดนตรีพื้นบ้านภาคกลางครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียนที่เก่งของครู น่าจะทำกันได้ทุกคนเลยนะครับ ไหนนักเรียนลองประเมินดูสิครับว่าที่นักเรียนตอบมานะครับมีอะไรที่นักเรียนตอบถูกบ้างนะครับตอบถูกกี่ข้อเอ่ยนะครับมีส่วนไหนบ้างครับ ต่อมาเรามาดูกันนะครับ ดนตรีพื้นบ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจะมีอาณาเขตที่ติดต่อกับประเทศลาวและประเทศกัมพูชาทำให้ได้รับการผสมผสานกันระหว่างวัฒนธรรมนะครับรวมถึงวัฒนธรรมของดนตรีด้วยภาคตะวันออกเฉียงเหนือแบ่งวัฒนธรรมดนตรีออกเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆนะครับคือกลุ่มวัฒนธรรมเพลงโคราชกลุ่มวัฒนธรรมกันตรึมและกลุ่มวัฒนธรรมหมอลำซึ่งในแต่ละวัฒนธรรมจะมีลักษณะที่แตกต่างกันดังนี้ครับ หนึ่ง กลุ่มวัฒนธรรมโคราชจะมีดนตรีประเภทขับร้องที่เรียกว่าเพลงโคราชไม่มีการบรรเลงเครื่องดนตรี สอง กลุ่มวัฒนธรรมกันตรึมเป็นดนตรีของชาวจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์และศรีสะเกษมีดนตรีขับร้องที่เรียกว่าจะเรียงเช่นวงกันตรึมและสามกลุ่มวัฒนธรรมหมอลำเป็นกลุ่มวัฒนธรรมที่ใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีการขับร้องที่เรียกว่าลำและมีเครื่องดนตรีที่เป็นที่รู้จักกันคือแคนพิณโปงลางเป็นต้นครับและเรามาดูลักษณะขององค์ประกอบดนตรีพื้นบ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันนะครับองค์ประกอบข้อแรกในเรื่องของจังหวะ ดนตรีจะมีจังหวะที่รวดเร็วคึกคักสนุกสนานทำให้รู้สึกเพลิดเพลินมีความสุขในการฟัง สอง ในเรื่องของทำนองมีทำนองที่เรียบง่ายไม่ซับซ้อนแตกต่างกันไปตามวัฒนธรรมครับ สาม การประสานเสียงมีการประสานเสียงระหว่างผู้ขับร้องและผู้บรรเลงที่มีความไพเราะ สี่ สีสันของเสียงจะใช้ภาษาท้องถิ่นหรือภาษาไทยถิ่นอีสานอาจจะมีสำเนียงของเขมรหรือ ภาษาลาวร่วมด้วยมีความโดดเด่นในเรื่องของเสียงเครื่องดนตรีเช่นเสียงของโปงลางเสียงของแคนเป็นต้นครับและห้า คีตลักษณ์ดนตรีมีจังหวะและทำนองรวดเร็วมีความสนุกสนานสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมของชาวอีสานที่มีความเป็นอยู่เรียบง่ายครับ อ่านะครับจากที่เราได้เรียนไปแล้วนะครับนักเรียนจะเห็นภาพทั้งสองภาพนะครับภาพแรกนะครับเป็นการบรรเลงวงโปงลางของกลุ่มหมอลำนะครับและภาพที่สองนะครับเป็นการบรรเลงของวงกันตึมนะครับในกลุ่มวัฒนธรรมกันตึมครับเป็นไงบ้างครับนักเรียนเราได้เรียนรู้นะครับดนตรีพื้นบ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปแล้วนะครับครูก็มีกิจกรรมนะครับท้ายเรื่องมาให้เรา ร่วมกันตอบคำถามอีกเช่นเคยครับ คำถามของครูมีอยู่ว่านะครับดนตรีพื้นบ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีลักษณะเด่นอย่างไร อ่าหมดเวลานะครับมาดูกันแนวคำตอบของครูจะเหมือนกับนักเรียนหรือเปล่าเอ่ยนะครับคำตอบของครูคือดนตรีพื้นบ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีลักษณะที่มีความหลากหลายมีความเรียบง่ายสนุกสนานเพราะว่าเราได้รับอิทธิพลจากประเทศเพื่อนบ้านครับแบ่งออกเป็นสามกลุ่มคือ หนึ่ง กลุ่มวัฒนธรรมโคราช สอง กลุ่มวัฒนธรรมกันตึมและ สาม กลุ่มวัฒนธรรมหมอลำครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียนตอบถูกใช่ไหมครับอ่าเก่งมากๆเลยนะครับอ่าเราจะเห็นได้ว่าดนตรีพื้นบ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีลักษณะของดนตรีพื้นบ้านที่หลากหลาย เพราะว่าเราได้รับอิทธิพลมาจากประเทศเพื่อนบ้าน แบ่งออกเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆครับได้แก่ หนึ่ง กลุ่มวัฒนธรรมโคราช สอง กลุ่มวัฒนธรรมกันตึมและ สาม กลุ่มวัฒนธรรมหมอลำครับต่อมานะครับภาคสุดท้ายแล้วครับคือดนตรีพื้นบ้านภาคใต้ครับภาคใต้จะบอกว่านะครับ วัฒนธรรมจะมีความหลากหลายมีการผสมผสานกันระหว่างวัฒนธรรมคือวัฒนธรรมไทยพุทธและวัฒนธรรมไทยมุสลิมเรามาดูลักษณะขององค์ประกอบของดนตรีพื้นบ้านภาคใต้กันครับในเรื่องของจังหวะ จะเน้นจังหวะที่มีความสนุกสนานคึกคักให้ความรู้สึกฮึกเหิมตื่นเต้นเร้าใจโดยจะเน้นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีเป็นหลักในเรื่องของทำนองจะมีความสูงต่ำของเสียงดนตรีทำให้ผู้ฟังเพลิดเพลินสนุกสนานดนตรีมีความกระชับและหนักแน่น การประสานเสียง มีการขับร้องที่เหมาะสมกับเสียงดนตรีมีความเฉียบขาดและลุกเร้า สีสันของเสียงจะใช้ภาษาถิ่นของภาคใต้ขับร้องบางครั้งจะมีการนำกลองมาลายูมาบรรเลงประกอบร่วมด้วยครับ และห้าคีตลักษณ์ดนตรีพื้นบ้านภาคใต้จะเน้นจังหวะมากกว่าทำนองให้ความรู้สึกที่หนักแน่นเข้มแข็งคึกคักและสนุกสนาน อ่านะครับนักเรียนเห็นภาพใช่ไหมครับภาพแรกคือการบรรเลงวงดนตรีของวงรองเงงและอีกภาพหนึ่งคือการบรรเลงวงดนตรีหนังตะลุง ครับเป็นไงบ้างครับภาคใต้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับดนตรีพื้นบ้านภาคใต้ไปแล้วนะครับครูมีกิจกรรมนะครับมาให้นักเรียนตอบคำถามอีกเช่นเคยครับมาดูคำถามของครูกันนะครับคำถามของครูมีอยู่ว่า ดนตรีพื้นบ้านภาคใต้มีลักษณะเด่นอย่างไรเอ่ยอ่ะให้เวลาสิบวินาทีเช่นเคย อ่าหมดเวลาแล้วนะครับนักเรียนที่เก่งของครูน่าจะตอบกันได้ทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่มาดูกันนะครับแนวคำตอบของครูจะเหมือนกับของนักเรียนหรือเปล่าแนวคำตอบของครูนะครับ คือดนตรีพื้นบ้านภาคใต้ของเราจะมีลักษณะทางดนตรีที่ผสมผสานกันระหว่างวัฒนธรรมไทยพุทธและวัฒนธรรมไทยมุสลิมมีจังหวะที่กระชับและหนักแน่นครับเราได้เห็นนะครับลักษณะของดนตรีพื้นบ้านภาคใต้ไปแล้วนะครับเราจะสังเกตได้ว่าดนตรีพื้นบ้านภาคใต้ ครับจะมีลักษณะเด่นทางดนตรีที่ผสมผสานกันระหว่างวัฒนธรรมไทยพุทธและวัฒนธรรมไทยมุสลิมนะครับดนตรีพื้นบ้านภาคใต้จะมีจังหวะที่หนักแน่นรุกเร้าครับอ่ะต่อไปนะครับครูมีกิจกรรมคิดวิเคราะห์มาให้นักเรียนได้ร่วมกันทำสองกิจกรรมนะครับกิจกรรมแรกนะครับครูจะให้นักเรียนวิเคราะห์เปรียบเทียบดนตรีพื้นบ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนะครับและ ดนตรีพื้นบ้านภาคใต้ว่ามีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรให้นักเรียนนะครับแยกสิ่งที่เหมือนกันและสิ่งที่แตกต่างกันลงในแผนภาพโดยครั้งนี้ครูจะให้เวลาสามสิบวินาทีนะครับนักเรียนสามารถช่วยกันคิดระดมความคิดได้เลยครับ หมดเวลา เรามาดูกันนะครับนักเรียนตอบได้เหมือนครูไหมเอ่ยมาดูดนตรีพื้นบ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันครับในฝั่งซ้าย เป็นไงบ้างครับสิ่งที่แตกต่าง อ่ะแล้วเรามาดูคำตอบดนตรีพื้นบ้านภาคใต้กันครับ และเรามาดูสิ่งที่เหมือนกันระหว่างดนตรีพื้นบ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือและดนตรีพื้นบ้านภาคใต้กันครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียนตอบถูกหมดเลยใช่ไหมครับเก่งเลยนะครับอ่ะต่อมากิจกรรมคิดวิเคราะห์ในอีกในอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ครูจะให้นักเรียนร่วมกันถ่ายภาพนะครับว่าภาพที่นักเรียนเห็นเนี่ย เป็นการแสดงดนตรีพื้นบ้านภาคใดใครตอบได้ยกมือเลยนะครับเดี๋ยวครูจะบวกหนึ่งคะแนนให้เลยครับมาดูกันภาพแรก เห็นใช่ไหมครับภาพแรกด้านบน ภาคอะไรครับ ภาคใต้ใช่ไหมครับอ่าเป็นวงดนตรีพื้นบ้านภาคใต้อ่ะครูมีเก็บความรู้ให้หน่อยนึง ดนตรีพื้นบ้านภาคใต้ใครทราบอีกไหมครับว่าเป็นวงอะไร วงอะไรเอ่ย อ่าวงรองเงงเก่งมากครับนักเรียนมาดูภาพที่สอง นะครับอ่าเร็วใครตอบได้ยกมือเลยครับ ภาคอะไรเอ่ย อ่านะครับมีคนตอบถูกนะครับดนตรีพื้นบ้านภาคเหนือนะครับวงอะไรเอ่ย วงสล้อซอซึงต่อมาภาพที่สามนะครับอย่าช้าอย่าช้ายกมือได้เลยนะครับ วงอะไรเอ่ย อ่าวงกลองยาวเป็นการแสดงพื้นบ้านภาค กลางนะครับและภาพสุดท้าย ภาคอะไรเอ่ย อ่านะครับเป็นวงดนตรีพื้นบ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานคือวงโปงลางเป็นไงบ้างครับใครตอบถูกสี่ข้อเลยมีไหมครับ โอ้เก่งจังเลยตอบถูกทุกคนเลยนะครับอย่างนี้ครูให้ดีเยี่ยมเลยครับเป็นไงบ้างครับนักเรียนคนเก่งของครูหลังจากที่เราได้ทำกิจกรรมคิดวิเคราะห์ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปความรู้ความเข้าใจกันครับอ่านะครับองค์ประกอบของดนตรีในแต่ละวัฒนธรรมของไทยเราแบ่งออกเป็นสี่ภาคใช่ไหมครับมาดูกันก่อนเลยนะครับภาคเหนือ ดนตรีภาคเหนือจะมีลักษณะ จังหวะที่เนิบช้าอ่อนหวานมีการขับร้องเป็นภาษาเหนือ มีทำนองเนิบช้าสำเนียงเนิบช้ามีความไพเราะนะครับนุ่มนวลในส่วนของภาคกลางนะครับดนตรีพื้นบ้านภาคกลางจะมีจังหวะที่สนุกสนาน ลื่นเริงนะครับบางครั้งก็มีการบรรเลงในจังหวะที่ช้าเพราะว่ามีการ ผสมผสานกันระหว่างวัฒนธรรมของราษฎร์และวัฒนธรรมของหลวงในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับลักษณะดนตรีนะครับจะมีความหลากหลายขึ้นอยู่กับ กลุ่มของวัฒนธรรมนะครับซึ่งเราจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มนะครับได้แก่ หนึ่ง กลุ่มวัฒนธรรมโคราช สอง กลุ่มวัฒนธรรมกันตึม สาม กลุ่มวัฒนธรรมหมอลำและในภาคสุดท้ายนะครับภาคใต้ จะมีลักษณะดนตรีที่ผสมผสานกันระหว่างวัฒนธรรมไทยพุทธและวัฒนธรรมไทยมุสลิมดนตรีภาคใต้จะมีจังหวะกระชับหนักแน่นและลุกเร้าครับเป็นไงบ้างครับนักเรียนหลังจากที่เราได้เรียนเกี่ยวกับองค์ประกอบของดนตรีพื้นบ้านในแต่ละภาคไปแล้ววันนี้ครูมีชิ้นงานมาให้นักเรียนได้ร่วมกันทำครับ ชิ้นงานของครูนะครับคือให้นักเรียนเลือกภาพดนตรีพื้นบ้านที่นักเรียนสนใจมาสองภูมิภาคย้ำนะครับสองภูมิภาคเท่านั้นนะครับแล้วนักเรียนคิดวิเคราะห์เปรียบเทียบความเหมือนและความแตกต่างของดนตรีพื้นบ้านลงในแผนภาพดังที่นักเรียนเห็นเลยครับ หลังจากเราได้ทำชิ้นงานไปแล้วครับเดี๋ยวเรามาสรุปความรู้หลังการปฏิบัติกิจกรรมกันนะครับดนตรีในแต่ละวัฒนธรรมของไทยมีลักษณะองค์ประกอบที่แตกต่างกันไปตามท้องถิ่นที่อยู่อาศัยขนบธรรมเนียมประเพณีของแต่ละท้องถิ่นโดยสร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อความสุขความสนุกสนานให้กับคนในท้องถิ่นนั้นๆยังสะท้อนถึงวัฒนธรรมในท้องถิ่นและมรดกที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์และสืบทอดต่อไปครับอ่าและเมื่อนักเรียนได้ทำชิ้นงานแล้วเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนออกมานำเสนอผลงานของตนเองครับให้ครูและเพื่อนๆได้รับชมหน้าห้องนะครับว่างานที่นักเรียนได้ทำเนี่ย นักเรียนเข้าใจเพียงใดนะครับโดยครูและเพื่อนๆจะให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาผลงานของนักเรียนให้ดีขึ้นไปครับ และนักเรียนก็ได้เรียนรู้เนื้อหา ในวันนี้นะครับในเรื่ององค์ประกอบของดนตรีในแต่ละวัฒนธรรมแล้วครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่าดนตรีพื้นบ้านในแต่ละวัฒนธรรมมีความแตกต่างกันนะครับครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้ในวันนี้นะครับไปประยุกต์ใช้หรือพัฒนานะครับในเรื่องของการแสดงดนตรีต่อไปได้อีกนะครับหรือนักเรียนอาจจะนำความรู้ที่ได้วันนี้นะครับไปเผยแพร่ให้ผู้อื่นได้รับรู้นะครับในเรื่ององค์ประกอบ ของดนตรีในแต่ละวัฒนธรรมได้นะครับพบกับครูชัยวัฒน์ครุฑบุญได้ใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ